แล้วเป็นแบบย่อนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเกิดเป็นการพูดจะเป็นแบบย่อนะคะ I'm sad I'm sad ฉันเศร้า ฉันเสียใจนะ I'm lonely I'm lonely ฉันเหงา นะ ฉันเหงา อธิบายถึงตัวเอง I'm I'm lonely นะ ความรู้สึกนะ I'm sleepy I'm sleepy ฉันง่วงนอนค่ะ I'm sleepy I'm full I'm full ฉันอิ่มแล้วจ้า I'm full ฉันอิ่มแล้วค่ะนะ ต่อไปเป็นแบบ not ดูบ้างนะ I'm not full I'm not full นะคะ แปลว่าฉันไม่อิ่มค่ะนะ ฉันไม่อิ่มค่ะ จบภาษาอังกฤษคืออะไรเหรอคะคำว่า end ค่ะ E N D นะ end แปลว่าจบนะคะ I'm not full นะคะ I'm not rich I'm not rich ฉันไม่ได้รวยค่ะ I'm not rich และตัวอย่างต่อไปนะคะ I'm not ready I'm not ready ฉันยังไม่พร้อมจ้ะ ฉันยังไม่พร้อมนะคะ โอเคนะคราวนี้ครูหนึ่งจะให้เด็กๆดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ครูหนึ่งบอกเมื่อกี้นะคะ สมมุตินะคะว่าเราจะเอาคำคำศัพท์นะที่แบบมีหนึ่งสิ่งกับสองสิ่งนะคะ มาอธิบายนะคะลักษณะนะคะ อย่างเช่นเเราจะเอาคำศัพท์นะคะ